ที่ทำ เกษตรผสมผสาน
อ่า
แนวโคกหนองนาโมเดลเนี่ย
ค่ะ
ก็เกิดเป็นเชิงประจักษ์ได้เห็นแล้วว่าสามารถเก็บรุ่นกินได้กินได้ได้หมดแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ความสุขที่เกิดขึ้นกับพี่น้องแล้วก็กลุ่มเนี่ยได้เห็นแล้วว่า
อ่า ในกลุ่ม
มันทำแล้วเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันมันเป็นแนวทางที่
ค่ะ อ่า
สามารถพึ่งตัวเองได้แล้วก็
ค่ะ
กลุ่มชาวบ้านหรือเครือข่ายต่างๆ
และอันนี้คือว่าเหมือนยังทำเป็นแบบศูนย์เรียนรู้ด้วยนะพี่ตรงนี้อ่า
อ่าอ่าคือคือศูนย์เรียนรู้มันไม่ได้หมายถึงว่า
ค่ะ
รอบข้างอย่างเดียวหมายถึงว่าตัวเองได้ศึกษาและเรียนรู้ไปกับ
อืม อ๋อค่ะ
กับพืชต่างๆที่เราปลูกไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ไปให้กับคน
ค่ะ ต่อยอดต่อยอดให้ครับ
อ่า
ค่ะ
ข้างเคียงเห็นไหมข้างเคียงที่บริเวณนี้เป็นเป็น
ค่ะ
เป็นทุ่งเคมีทั้งหมดเลยเนาะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ห้าไร่แต่พี่น้องมีวิธีการจัดการบริหาร
อ่า อืม
อ่า ในการทำเกษตรอินทรีย์ที่ให้มันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ
อืม
แต่มันโอบล้อมไปด้วย
เคมี
เคมี
เคมีโอ้สุดยอดเลยนะคะตรงนี้
อ่า ครับตอนนี้ก็เป็นการสร้างนิเวศ ที่สร้างเขาเรียกอะไร อ่าลมหายใจที่มันบริสุทธิ์อยู่จุดหนึ่ง
โอ้สุดยอดนะคะตรงนี้
ตรงนี้เนาะสร้างเนาะจริงไหมแกงเราเราเรามาตรงนี้เราเราสัมผัสว่าเฮ้ยต้นไม้เนี่ยมันกำลังคายออกซิเจนเรากำลังสดชื่นกับมันการจิบกาแฟครั้งนี้มันก็ทำให้เราเช้านี้มันมีความสดชื่นนะหญิงแกงจริงไหมครับ
อืมใช่ใช่ อืม อืมค่ะ อ๋อค่ะก็กราบขอบพระคุณคุณพี่มากนะคะที่ว่าให้ข้อมูลด้วยนะคะตรงนี้อ่านะคะค่ะ
อ่า มันเออ ครับ ครับ แล้วแล้วแล้วกลุ่มของเรามันไม่ใช่เฉพาะคนที่ทำเกษตรเท่านั้น
อืม
เราจะมีอุเทนลำไยอุเทนมันนี่แล้ว
อ๋อสวัสดีค่ะพี่โอ้ยสุดยอดโอ้ยวันนี้มาทุกมามาทุกคนเลยโอ้
เพราะเพราะว่าคนคนกลางพื้นถิ่นเราเนี่ยพื้นถิ่นพื้นฐานศึกษาชุมชนเนี่ยเราได้ปรัชญาตรงนี้มาก็คือเราสามารถรวมกลุ่มคนที่ไม่เป็นเกษตรแต่ว่าเป็นกลุ่มศิลปินเข้ามาทำงานในแนวทางเดียวกันเกี่ยวกับเกษตรงานศิลปะมาผสมผสานกัน
ค่ะ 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 อ่า เอาเอาเอาอย่างงี้พี่เดี๋ยวแหวนจะคือว่าช่วงช่วงช่วงเวลาเนี่ยโอเคนะเออแหวนก็จะเดี๋ยวจะไล่สดไล่สดคือว่าเราพูดกันอะไรคือว่าให้เขาเห็นกันทั่วประเทศ
อ่า ครับ อ่า อ่า